สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงค่ะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ รถสีดำนะคะ คันสุดเท่นะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆหญิงนะคะ จะเป็น Ford Ranger จะเป็นรุ่น XL Plus Sport Cab นะคะ จะเป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ 692,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น 2002 ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมนะคะว่าคันนี้นะคะมีแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าชอบเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ เริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แล้วก็หญิงทำเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีตัดตัวดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีแดง พร้อมกับตัวแรดตรงกลางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นชุดแต่ง F150 Spider นะคะ จะมีที่เปลี่ยนก็เป็นตัวกระจังหน้านะคะ จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัว F150 นะคะ สีของกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดขอบตัวหนังสือเป็นสีแดงนะคะ พร้อมกับไฟ LED ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นตัวกันชน F150 Spider นะคะ ตัวกันชนจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดขอบชายกันชนด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่เด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับรุ่น XL Plus นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามา ตัวนี้หญิงก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ยังมาพร้อมกับ ไฟหรี่รูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย มาชมที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยเราก็อัปเกรดให้แบบเต็มระบบเลยนะคะ จากเดิมของรุ่น XL Plus Sport เนี่ยไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้อัปเกรดให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ พิเศษสุดค่ะทำไฟ Blue Eye สีน้ำเงินข้างในให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟวงแหวนล้อมรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daylight นะคะ เพิ่มเติมให้เป็นแบบ 2 step นะคะ แล้วก็ตัวไฟมัสแตงก็เพิ่มเติมให้เป็นแบบ 2 step เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำด้านให้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จัดแบบชุดแต่งแบบจัดเต็มให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็จะมีที่เพิ่มเติมเป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านทรงเรียบนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ก็สายออฟโรดนะคะ จากเดิมเนี่ยแม็กที่มากับโรงงานจะเป็น 17 นิ้วนะคะ ลูกค้าอยากจะได้แบบออฟโรดแบบจัดเต็มนะคะ ก็เปลี่ยนยางให้ลูกค้าเป็นขนาด 18 นิ้วเลยนะคะ เลือกเป็นยาง Monster AT1 0 R18 นะคะสำหรับซีรีส์ยาง แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ก็เลือกเป็นลายดอกไม้นะคะ พิเศษเป็นสีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้นะคะ สวยเท่แล้วก็เป็นลายใหม่เลยนะคะ เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์กราฟิกด้านข้างนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ความเข้มของคันนี้จะเป็น 60% รอบคันนะคะ ความเข้มก็สามารถเลือกได้นะคะ พร้อมกับติดกันศาสตร์ 4 ชิ้น หญิงติดให้ถึงช่องแคปเลยนะคะ ตัวกันศาสตร์ก็จะเป็นตรงรุ่นของ Ford Ranger เลย แล้วก็ด้านบนก็จะมีราวหลังคาติดให้เป็นสีดำนะคะ ราวหลังคาเลือกได้ว่าจะเอาสีดำล้วนหรือว่าสีดำบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนด้านหลังตัวรถก็จะมีตัว เพิ่มเติมเป็นปูพื้นปูกระบะ liner ให้ด้วยนะคะ ของแท้จาก Ford เลย แล้วก็จะมี roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ทรงแขนยาว ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับ roll bar เหล็ก แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง ส่วนด้านท้ายกระบะก็จะมีที่เพิ่มเติมเป็นตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือนะคะ ทรงปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมให้แล้วก็จะมีตัว กันชนท้ายเหล็ก Outlander นะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วย มีหูลากจูงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รุ่นนี้แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะคะ พร้อมกับครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้นะคะ ติดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพน ชมชุดแต่งสวยๆ รอบคันแบบนี้เลยค่ะ ก็ลูกค้าที่สนใจ XL Passport นะคะ ตอนนี้หญิงทำโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แต่งชุดแต่งให้แบบนี้เลยจัดเต็มนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นแบบ 18 นิ้วนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ แค่ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ สนใจก็โทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 087-679-5969 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สะดวกโทรหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ศูนย์ก็มีบริการจัดส่งรถให้ด้วยนะคะ ก็ ลูกค้าสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย 100%แน่นอนค่ะ ก็วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ พบกันใหม่กับหญิงคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ